เรมอนตอนสองคนนั่นทำอะไรกันอยู่
วันที่เจ็ดสิงหาคม อากาศแจ่มใส จักรจันทร์ร้องเพลงฉลองให้กับวันนี้ฮ่าจะเป็นวันที่วิเศษเหลือเกิน
โวยวายเสียงดังอะไรตั้งแต่เช้าล่ะฮะ
อะไรเหรอก็วันเนี้ย
วันเกิดของนายใช่ไหมเล่า
ใช่แล้วของขวัญวันเกิดกับเค้กวันเกิด
อืมก็เข้าใจอยู่แล้วนะว่าดีใจอ่ะแต่ถ้าไม่รีบแล้วก็จะไปสายนะ
ฮะฮะ
รีบแล้วๆเข้าสิ
ฮะ
ทุกคนไปเที่ยวสนุกไหม
ครับ
วันนี้วันเปิดเรียนเห็นหน้าทุกคนยิ้มแย้มครูเองก็สบายใจอย่าดองการบ้านปิดเทอมหน้าร้อนเอาไว้ล่ะแล้วก็รีบๆทำเข้านะทำให้เสร็จล่ะ
ค่ะ ไปเลยไปนะ แล้วเจอกัน ไปนะไปนะไปแล้ว เด็กคิสงี้
เมื่อวานเนี่ยลองทดสอบดูแล้วนะฉันว่าฝึกซ้อมเอาไว้จะดีกว่า
ไปได้สวยหรือเปล่า
อืม
กำลังคุยอะไรกันอยู่เนี่ย
เหรอดีจังนะ
ชิสุกะจ๋า
อ้า
คือว่าวันนี้นะ
ขอโทษนะโนบิตะ
ฮะ
ฉันมีเรื่องต้องคุยกับชิสึกะนะพวกเราขอตัวก่อนกันแล้วกัน
ฮะ พวกเรางั้นเหรอ ฮะพวกเราเหรอฮะ
แต่ว่าครั้งที่สองน่ะคงไม่ได้
แล้วยังไงต่อเหรอ
คุยกันกระหนุงกระหนิงใช่นะ
หืม
เฮ้ยไม่สนใจเราเลยเฮ้ยชักไม่สบอารมณ์แล้วสิ พวกนั้นนะคุยอะไรกันอยู่นะอยากจะรู้
นะ
ในที่สุดนะก็มั่นใจว่าจะทำได้อร่อยแล้ว
จริงๆเลยอ่ะ
เด็กคิสงิน่าทำได้ทุกอย่างเลยนะเก่งจัง
ฮะ
งั้นเดี๋ยวฉันจะตามไปทีหลัง
จ้าฉันจะรอนะ
ชิซึกะจ๋า
อ๋ออะอะไรอะจ๊ะโนบิตะ
นี่นี่นี่วันที่เจ็ดสิงหาคมจำได้ไหมเป็นวันอะไร
เจ็ดสิงหาคมเหรอ เอ๊ะวันขอบคุณทะเลก็ผ่านไปแล้วนี่นา วันเคารพผู้สูงอายุก็ต้องเดือนกันยายน เอ๊ะแล้วมันอะไรกันนะ
เอ้า
ฉันน่ะกำลังรีบอยู่นะ แล้วเจอกันนะ
ชิซุกะลืมเหรอเนี่ย ลืมวันเกิดของเรา นี่มันวันสำคัญมากเลยนะ
ฉันกำลังรีบอยู่
นี่ฉันจะแวะไปหาทีหลังได้เปล่า
ขอโทษนะ วันนี้อย่าเพิ่งมาเลย
เขากำลังมองอะไรอยู่อะ ดูหน่อยดิ อ๋อมีจังถูกจับตัว ฮะ โดเรมอนพุ่งพรวดเข้าไปแล้ว โอ้ยโอ้ย โดนตีด้วยเอ้าเฮ้ย เอ้าโดนหวดใหญ่เลย ฮะ เอาช่วยได้ เฮ้ยชโย เฮ้ยดีมากดีมากอย่างนั้นแหละหนีเลยโดเรมอนฮ่าฮ่า เอ้ย นี่คือเครื่องมือแอบดูบ้านคนอื่นอย่างนั้นเหรอ ถ้าใช้ไอ้นี่ต้องตรวจสอบได้แน่ว่าชิซุกะกับเด็กคิซึงิกำลังทำอะไรกันอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้ก็พอจะรู้วิธีใช้คร่าวๆแล้ว ก็ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้สินะ แผนที่ภายในเมือง จากนั้นก็ตั้งตำแหน่งให้ตรง และนี่คือสวิตช์กำหนดตำแหน่งสินะเนี่ย ปรับให้ตรงกับบ้านของชิซุกะเลย ใช่แล้ว นั่นบ้านของชิซุกะ อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย อ้าวลองตรวจสอบจากแถวนี้ก็แล้วกัน อ๋อไม่ใช่ที่นี่อ่ะ <laughs> เยอะ
นี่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 อะไรเล่า
จะทำอะไรอ่ะ
ฮะมันไม่ใช่ของเอาไว้แอบดูคนอื่นสักหน่อย เครื่องตรวจสอบพื้นที่ปิดตาย มันเอาไว้ตรวจสอบซากโบราณที่ขุดค้นไม่ได้หรือว่าก้นภูเขาไฟที่อันตรายจนเข้าไปใกล้เบตาหากเล่าไม่ให้ตายสิเอามาใช้เป็นเรื่องไร้สาระได้นี่
อ๋อโดเรมอนคือว่าเรื่องนี้นะมันมีสาเหตุอยู่
เอ๊ะเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้
ก็ช่วยกันหน่อยไม่ได้ไงอะ
ก็บอกว่าไม่ได้คือไม่ได้
คือมันสำคัญจริงๆนะฉันมีเป้าหมายที่สำคัญมากเลยจริงๆนะขอร้องละโดเรมอนขอร้องละ
อะไร ฮะ เอ๊ะเด็กคิซึงิกับชิสกะงั้นเหรอ
ขืนทั้งสองคนสนิทสนมกันขนาดเนี้ยนะคงต้องได้แต่งงานกันแน่ๆ โนบิสเกะลูกของฉันกับเซวาชิมีหวังไม่ได้เกิดกันพอดี
อ๋อ อ๋อเฮ้ย สรุปก็คือฉันจะไม่ได้มาที่ยุคนี้อย่างนั้นสินะ
แม้กระทั่งมิตรภาพที่ผ่านๆมาของฉันกับนายก็อาจจะหายไปเหมือนกันนะ
อ๋อ เจ๋ยหรือคือหรือเรื่องนั้นน่ะ อืม
ฮะ เด็กคิซึงิมาแล้ว มันอาจจะเป็นเรื่องสำคัญที่กระทบต่ออนาคตของพวกเราก็ได้นะโดเรมอนคิดดูดีๆสิ
อืมอ๋ออ๋อ จะเออเออ รู้สึกผิดชอบกลนะแต่ว่าจะว่าไม่เกี่ยวข้องเลยมันก็ไม่ใช่ แหมลองพูดขนาดนั้นแล้วคงจะอยู่เฉยไม่ได้อะเอ้ยช่วยไม่ได้แฮะต้องจัดการ
เอ๊ะ ดูเหมือนจะทำการบ้านปิดเทอมหน้าร้อนอยู่แล้วไหนอะที่ว่าทำให้อร่อยเนี่ย
สองคนนี่นะเขาขยันต่างกับนายลิบลับเลยเพราะอย่างนั้นนะคงจะทำหลังจากเรียนเสร็จนะสิ
ฉันอยากจะขอดูการบ้านนั่นบ้างจังเลยอะ
อืม
ปรับกำลังขยายได้หรือเปล่าอะ
อืมแค่ปรับตรงนั้นมันก็พอแล้วล่ะนะ
เหรอ
อืม
เฮ้ยจริงด้วยสิขยายใหญ่ขึ้นแล้ว
อืม
<laughs> อ่านสมุดของไดกิสงี้ชัดแจ๋วเลย
อืมอืม
ไหนดูดิ
อะไรแล้ว
นี่นี่
เออเออมันนี่แน่โป๊กเลย
ลอกกันเลยมันจะบ้าโอ้ยโอ้ย
ให้ตายสิอยู่ๆก็เอามาใช้ผิดวิธีแบบนั้นน่ะ
<laughs> โทษที เอ๊ะจะเริ่มทำอะไรแล้วล่ะ ไปที่ห้องไหนกันแล้วเนี่ย ที่นี่เหรอ ทางนี้ละมั้ง เฮ้ยอยู่ที่ไหนอะอยู่ที่ห้องครัว
อ๋ออ๋อ
อะไรกันกำลังผสมวิปครีม เฮ้ยจริงดิ เอ๊ะ หรือว่าคิดจะทำเค้กอร่อยอร่อยกันสองคน เอ้ยทั้งที่ฉันเป็นเจ้าบ่าวในอนาคตอยู่แล้วทั้งคนยังไปสนิทกับเขาอีกจะทำเค้กอร่อยกินกันสองคนอย่างนั้นเหรอ อยู่กันได้คิดสเกสองคนน่ะกีดกันฉันเป็นคนนอกและยังแอบกินเค้กด้วยกันทำเค้กด้วยกันน่ะไม่ยอมอ่ะ
เออเออเฮ้อเฮ้ย
หน่อยแน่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 นี่นี่
อ่ะจะจะไม่ได้นะไม่ได้อย่าอย่าเฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋ออะไรกันเนี่ยโอ๊ย
อย่าที่หลวงพี่ตาอย่านะเอ้ย
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเอออย่าเฮ้ยเหนื่อยเลยฮะเฮ้ยเฮ้ย
ฉันก็เหนื่อย ดูดิ ของกระจัดกระจายเลย <laughs> สมน้ำหน้า
ไม่ไหวเลยให้ตายสิคิดอะไรของนายนะ
ฮะเด็กคิสึงิกำลังปลอบชิซุกะอยู่ให้กำลังใจชิซุกะด้วย แล้วก็เริ่มทำใหม่อีกครั้ง
เอออ้าว
ฉันแพ้แล้วเด็กคิสึงิทำคะแนนทิ้งขาดไปเลยอ่ะ
อืมจะช่วยยังไงเนาะ อืม
ใครมา
ก็ไปดูดิ
อ๋อชิซุกะ
โนบิตะสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ
ฮะ
ยินดีด้วย
เนาะ ชิซุกะ เด็กคิสึงิด้วย
พวกเราอะลองทำเค้กวันเกิดดูนะ
เพื่อฉันงั้นเหรอ
ก็อยากจะให้เธอตกใจก็เลยแอบทำด้วยกันขอโทษด้วยนะจ๊ะโนบิตะอะ Happy birthday
เฮ้ยเขินชะมัดเลย ฉันไม่มีหน้าจะพบใครอีกแล้ว
เออเป็นไงเป็นไง
ไม่เอาแล้วอายเขา
อืม โอ้โหแดงไปหมดทั้งหน้า
อืมเอาจ้า
ขอบใจมากนะ
ชัยโย
ชัยโย
อืมลองกินเค้กดูสิ
แต่ว่ามันอันเล็กแล้วก็รสชาติแปลกไปนิดหน่อยนะ
แต่มันอร่อยอร่อยมากเลย
ดีใจขนาดนั้นเชียวเหรอน่าประทับใจชะมัดนะ
นี่โล่งออกไปที
น่าอร่อยจังเลย
อร่อยเพิ่งเคยกินเค้กอร่อยขนาดนี้เป็นครั้งแรกเลยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
ออนผงโรยสำหรับใช้กับน้ำ
เอ้ยร้อนขนาดนี้นอนกลางวันไม่ไหวแฮะโดเรมอน
อะไรนะในมิจังจ๋า
อะไรกันอยู่ตรงนั้นเหรอ ร้อนออกจะตายไปยังนอนหลับอยู่ในตู้ที่เก็บที่นอนอีกเหรอแถมยังปิดประตูนั่นอย่างนี้ด้วยนี่โดเรมอนเป็นไรเปล่าฮะ ฮะ
หลับสบายจังเลย
นี่มันอะไรอะ
ที่นอนน้ำยังไงเล่า
ที่นอนน้ำเหรอ
ชักจะอุ่นขึ้นมาแล้วสิเอาไปเปลี่ยนเป็นน้ำเย็นๆมาแทนดีกว่าแฮะ
อืม
นี่นี่มาตรงนี้ตรงนี้ อ่า
อ่ะ
แล้วจากนั้นก็โรยไอ้นี่ลงไป
ฮะ
นี่
เฮ้ย
อ่าเอาแล้วนะทำของใหม่เลยดีกว่า ผงโรยสำหรับใช้กับน้ำก่อนอื่นก็เอาผงโรยดินเหนียวมาโรยใส่น้ำแบบนี้เลยนะ จากนั้นน้ำก็จะปั้นเป็นรูปร่างต่างๆได้เหมือนกับดินเหนียวเลยนี่ไงเล่า
ว้าว
เฮ้ยจะเอามาทำให้เป็นที่นอนให้เรียบร้อย แต่ว่าถ้าเอามานอนเลยมันก็จะพังนะดังนั้นก็ต้องโรยด้วยผงโรยฟองน้ำให้มันนุ่มๆนิ่มๆหน่อยอ่ะ
ฮะเฮ้ยเอออุ้ยนิ่มฟูเหมือนกับฟองน้ำเลยอะ
เออ
<laughs> เฮ้ยเย็นสบายดีจังเลยโอ้โห <laughs> ดีจัง แบบนี้คนนอนหลับได้สบายใจเลย
อ่านั่นนั่นมันที่นอนของฉันนะอย่ายุ่งนะเฮ้ย
เออ ฮึ
นี่ไง
บอ่ะอายโอ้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 ยเจ็บ
แข็งโป๊กเลยฉันใช้ผงโรยเหล็กทำให้มันแข็งขึ้นมาเหมือนกับเหล็กเลย
โอ้ย หุยนายนี่ใจร้ายชะมัดเลย
กระโดดดีนะขอโทษนะขอโทษ
ผงโรยด้วยผงสำหรับใช้กับน้ำก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติน้ำได้
ใช่แล้วล่ะจะทำให้เป็นพลาสติกหรือว่าโฟมก็ได้นะมีหลายแบบเลยอ้าวโรยลงไป นี่แบบนี้นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหม
อืม โอ้โหยสนุกจังเลยสนุกจังเลย <laughs> แล้วเนี่ยฮะ
อ๋ออันนั้นนะถ้าถ้าให้กลับคืนเป็นน้ำ
อ่ะเหรอ
ระวัง ไงหมดเลยโอ้
เฮ้ย
โนบิตะ
เออ
กำลังทำอะไรอยู่ในบ้านเหรอ
เออคือ
เช็ดเช็ดเช็ด
ดูสิ จะเอาน้ำมาใช้ฟุ่มเฟือยไม่ได้นะ
เปียกหมดเลย
ช่วยชะมัดเลยเป็นเพราะว่านายน่ะทำซีซัวเลยแหละ
ครับ เฮ้ย เออจริงสิถ้าทำบ้านสำหรับนอนกลางวันด้วยไอ้นี่เป็นไงมั่งอะถ้าเป็นบ้านที่ทำด้วยน้ำทั้งเพดานผนังแล้วก็พื้นแล้วก็จะต้องเย็นสบายเหมาะสำหรับนอนกลางวันแน่ๆเลยนะ
โอ้โห โอ้โหฝันเฟื่องแล้วไม่ไหวหรอกนะนายรู้ไหมว่าสร้างบ้านทั้งหลังนั้นมันใช้น้ำเยอะขนาดไหน
ฉันว่า เออจริงสิ
อืม
อ่าใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ที่ที่เราสามารถใช้น้ำเท่าไหร่ก็ได้
ที่ที่รอบตัวมีแต่น้ำทั้งนั้นเลยไปที่ทะเลอันกว้างใหญ่
ไปที่ทะเลอันกว้างใหญ่
ว้า
ว้า
วถึงแล้วถึงแล้ว
ว <laughs> เย็นสบายสดชื่นดีจังเลย
ทะเลทะเล โรยผงดินเหนียวลงไปเลยดิเชาะเชาะเชาะ
อืม มีน้ำเยอะขนาดนี้ แล้วเราก็มาสร้างบ้านหลังใหญ่ๆกันเลย
อ่าใช่ใช่ใช่ไปเลย
เอารีบขอรีบขน
เอาเจอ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  อ่ะอีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
อ่าเยอะๆเยอะๆเลย
เออเอาบ้านหลังใหญ่นะเฮ้ยเหนื่อย
นี่นะ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยชะมัดเลย
ฮะ
โอ้ย
อ่ะ
โอ้ยหมดแรง
ไอ้เอาเอาก่อนน้ำมันหนักจะตายไปอ่ะอ่าจริงสิใช้นั่นดีกว่าเครื่องสร้างตึกด้วยน้ำก่อนอื่นนะก็เขียนแบบแปลนของตึกที่ต้องการก่อนเอาเอาแบบไหน
ดีละทำให้ใหญ่ๆกันแล้วกัน มีห้องสำหรับนอนกลางวันเยอะๆด้วย เสร็จแล้ว
เออเอาแล้วก็ใส่แปลนเข้าไปตรงนี้วางขวดผงโรยเอาไว้ให้เรียบร้อยด้วยจึ๊กอ่ะ จึ๊กจัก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 แล้ว มาเลย ส่งมาส่งมาไปเลยน่านั่นสร้างเลยสร้างสร้าง
โอ้เป็นก้อนๆเลยสุดยอด
มันจะช่วยสร้างตึกน้ำให้เราตามแบบแปลนโดยอัตโนมัติ
<laughs> เอ้ยแบบนี้สบายดีเหมือนกันนะเอ้ยจริงด้วย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้
อ๋อ
ย
ขยันจังนะชิซุกะเนี่ยอากาศออกจะร้อน เออชิซุกะฉันจะช่วยให้มะ
เออ อ๋อโนบิตะ
ก็โรยผงไอ้นี่ลงไป
เออแต่มันหนักมากนะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนี่เดี๋ยวทำให้ดู
เอ๊ะ อ้าวทำไม เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ้ยอะไรอะ
ผงโรยฟองน้ำนี่จะทำให้น้ำเป็นเหมือนกับฟองน้ำเลยอะ
ไหนไหนเอ้ยเอ้ยนุ่มดีจริงๆ
ตอนเนี้ยฉันกำลังสร้างตึกด้วยน้ำอยู่พอดีเลยชิซุกะจะไปด้วยกันมา
สร้างตึกด้วยน้ำเหรอ
เฮ้ยเย็นสบายมากเลยฟูฟูเอ้ย
เย็นสบายนะเนี่ย
ฟูฟูเออเออไอ้นี่ฉีดเลยฉีดเออเข้าหูด้วยเออ เอ้ยลอบโอ้เข้าหูเหมือนกันเอ้ยนี่เอาไปบ้างเอาไปมั่งเอ้ย
โอ้ใช้น้ำเปลืองชะมัด ใช้ผงโรยฟองน้ำ
ฮะฮะโอ๊ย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 
เฮ้ย เฮ้ยลูกอะไรเนี่ยลูกอะไรเนี่ยลูกอะไรเนี่ยอ๋อ น้อยจะโนบิตะแกนะแก
เออนี่ฉันมีที่เย็นสบายอยู่ด้วยสนใจไหมว้าย
นี่ฉีดได้ก่อนเลย
โอ้
ว้า
โอ้ยยอดจังเลยอ่ะ
ว
สวยจังเลย
อ่าคิดว่าอีกสักสามสิบนาทีคงจะเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ
กว่าจะถึงตอนนั้นเราก็ใช้น้ำสร้างอะไรเล่นก่อนดีกว่าไหม
ลองสร้างเรือกันดีไหมล่ะนะ
ดีนะงั้นทุกคนมาแข่งกันดีกว่านะ
ถ้าอย่างนั้นนะติดมอเตอร์นี่เข้าไปด้วยกันแล้วกัน
พอเสร็จแล้วก็เอามาอวดกันเลยนะ
เออ
<laughs> เรื่องปั้นดินเหนียวน่ะถนัดอยู่แล้ว ดีละเฮ้ย นี้ ทำให้แข็งเหมือนกับเหล็กแล้วก็ติดมอเตอร์เข้าไป เท่านี้ก็เรียบร้อย <laughs> ชิซุกะคงตกใจต้องตั้งชื่อให้มันด้วยนะเนี่ยเอา เรือ โนบิไททานิก <laughs> เอ๊แต่ฟังดูแล้วถ้าจะจมแฮะ เอาเอาเรื่องชื่อคิดทีหลังก็แล้วกัน ไปก่อน
ไงชิสกังโอ้โหเท่ดีนี่นา
หืม โอ้
อ๋อน่ารักใช่ไหมล่ะของเสนออดก็ดูดีนี่นะ
อ่าฉันเองก็ลำบากแทบแย่เหมือนกันเลยนะ <laughs> ของโนบิตะน่าสนใจดีนะสงสัยว่าจะปั้นดินเหนียวก้อนใหญ่ๆมาทำเป็นเรือแบบลวกๆแน่นอนเลยล่ะ
เฮ้ย คอยดูนะ ฉันจะสร้างของเจ๋งๆให้พวกนายตกใจ
ฮะ
เอ๊ะ
เฮ้ยเป็นไงของฉันลำบันล่ำเลยเจ๋งใช่เปล่าเฮ้ย
โอ้โหใหญ่จังเลย
อะไรกันเนี่ยเรื่องพวกนายลำเล็กชะมัดญาติเลยอะไรเนี่ยอ้า
เฮ้ยลำใหญ่ก็ใช่ว่ามันจะดีนะเรือน่ะมันต้องเร็วเอาไว้ก่อนสิถึงจะดี
เฮ้ยแจนมารวงฉันเนี่ยนะเป็นหนึ่งในโลกทั้งเรื่องขนาดและความเร็วนั้นจะบอกให้เด้อ
ง่าดีละงั้นแข่งกันไปจนถึงแหลมตรงโน้นเลย
ต้องการแบบนั้นอยู่แล้ว
แต่ว่าโนบิตะเขายังไม่มานะ
ช่างเถอะนะไม่ต้องไปสนใจโนบิตะหรอก
ยังก็คงทำไม่สำเร็จอยู่ดีจะโนบิตะอย่าไปสนใจมันเลย
ทำเสร็จแล้ว เรือลำนี้คือโนบิตะ เออแต่ว่าเรื่องชื่อช่างมันเถอะ
เอาแล้วนะ
โอ้
พร้อมเริ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยฉันไปด้วยคนรอด้วย โอ้ยทุกคนไปกันเร็วน่าดูเลยแต่ว่าเราติดมอเตอร์ไว้สองอันนี่นะ <laughs> เดี๋ยวจะจะจมจม
เรือของใจแอนชาจังเลยนั่นเนี่ย
โอ้แบบนี้ยอมไม่ได้มันยอมไม่ได้เอ้ยต้องแบบนี้เลยทุ่มซะเอ้ย
โอ้โอ้โอ้
จมมันซะเลย เออจมมันซะเลย
โอ้
จมมันซะเลย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
จมมันซะเลย
ใจแอนทำอะไรอ่ะ
เอ้ย
อ้า อ้าอ้าโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ย
โทษทีนะดันเผลอพุ่งไปชนเข้าไม่ทันเห็นนะนะขอโทษทีเอ๊ะอะไรทำไมมันเตี้ยลงเตี้ยลงสารวัตรเตี้ยลงเตี้ยลงสารวัตรเตี้ยลง
ฮะ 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 อ๋
เออ
เฮ้ยเปียกหมด
อ
เออ
เลยอ่ะ
ใจแอนน่ะ
เฮ้ยจะโดนไปตาตั้งหากเล่า
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิเออเอานะแค่ใช้ผงโรยผ้าเนี่ยก็ทำชุดสำหรับเปลี่ยนได้แล้ว
เป็นไง
ว้าย
ฮะว้ายตายแล้วเดี๋ยวสิอุ้ยทำไมมันซีทรูมองทะลุปูโปร่งเนี่ย
ฮะ
เฮ้อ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 
ใช้ผงโรยสีเติมสีสันหน่อยก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะ
เอ๊ะเสร็จ
อ่าเสร็จ
ทำสำเร็จ
แล้
แล้วเป็นไง
แล้ว
ว
เหมาะใช่ไหมเนี่ย
ลองปรับแต่งดูนิดหน่อยก็ดีนะ
อยากลองสวมแบบนี้สักครั้งตั้งนานแล้ว
เหมาะมากเลยจ้าชิสุกะจ๋า
เฮ้ยตึกน้ำสร้างเสร็จแล้วนะ
โอ้โห
โอ้
โอ้ยสุด
ยอดเยี่ยม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ยอดเลย
สวยจัง
เริ่มเติมเลย
เจ๋งแป้งมันเริ่มเทิม
กว้างดี
ใหญ่โต
โอ้โห ยอดมากเลย
ว้ายว้ายว้ายลื่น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 โอ้ย
เฮ้ยเรื่องอย่างกับน้ำแข็งนะ
เอ้า
นี่ไงสเก็ตน้ำแข็ง
โอ้โหชิสุกะเก่งจังเลย
เฮ้ย มือ
ฉันก็เจ๋งนะเจ๋งไหมโดเรเบา
อ้าก็ไม่เลวนี่ อะไรกัน
จับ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 นี่แน่ฝีมือฝีมือ
เข้าใจคิดเหมือนกันนี่นะ โอ้โห ดีละฉันก็ นอนกลางวันดีกว่า เย็นชะมัดในที่สุดก็ได้นอนกลางวันอย่างสบายใจสักที อุ้ยอะไรแสงมันจ้าไม่ไหวแสงแดดมันแสบตานอนไม่หลับอ่ะ
แบบนี้ต้องก็อยู่ข้างนอกเลยไม่ใช่หรือไงเนี่ยแสงทะลุทะลวง
ใช่อย่างงั้นมันใจมันไม่สงบเลยเนอะ
ถ้าอย่างนั้นนะใช้ผงโรยสีย้อมสีเลยดีกว่าเอาไหม
เออ เออ
เออจริงด้วย
ย้อมสีไปเลยดีกว่าให้มันมืดหน่อย
ใช่เมื่อกี้มันซีทรู
เออโรยเข้าไปโรยเข้าไปอ่ะ
แสงอาทิตย์ลอดได้เป็นไง โอ้ยละลายว้ายเฮ้ยว้าย
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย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 
มันเป็นไงนะ
อะไรกันนะเนี่ยอะไรกันนะเนี่ยเหมือนวุ้นเลยเหมือนวุ้นกะทิเลยเนี่ย
เอ้ย
ว้ายว้าย
โอ้โห โอ้
อะ
โอ้
อะ
ไม่ใช่วุ้นกะทิแล้วครับเหมือนขี้โคลนครับโอ้อ้าวเฮ้ยยุ่งแล้วดิ
ว้า ย เอาตายแล้ว
อะไรเนี่ย
โอ้ยแย่แย่แล้วแย่แล้ว
โนบิตะแกนะแก
นั่นมันผงโรยให้กลับคืนเป็นน้ำนี่นะปะโถ
อ้าว
หยิบ